สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้จะอยู่ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ กับคุณครู phanulak thaweeset คนเดิมเลยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับทำให้นักเรียนไม่สามารถมานั่งเรียนหนังสือแบบออนไซต์ได้ นักเรียนจึงต้องนั่งเรียนหนังสืออยู่ที่บ้าน เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม และเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ในคาบที่แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับมารยาททางสังคมไปนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง สถานการณ์เสี่ยงต่ออันตรายและการป้องกันอันตรายทางเพศนะครับ การรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ในปัจจุบันนะครับ สิ่งที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นต่อตัวนักเรียนเลยก็คือสื่อนะครับ อิทธิพลจากสื่อนะครับ ทั้งทางโทรศัพท์ ทั้งทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้ง่ายมากเลย เพียงแค่มีโทรศัพท์หรือมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะเสรีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็จะมีผลต่อกับวัยรุ่นด้วยนะครับ ในเรื่องพฤติกรรมทางเพศนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าไปศึกษาก็จะมีพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมและก็ไม่เหมาะสมนะครับ วัยรุ่นไทยจึงควรมีทักษะชีวิตและการใช้ทักษะการเรียนรู้อย่างชาญฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ อย่างที่คุณครูได้กล่าวไว้นะครับ สื่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็เปรียบเสมือนดาบสองคมนะครับ ศึกษาในสิ่งที่ดี เราก็จะได้ข้อมูลในสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเราศึกษาในสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะได้ข้อมูลในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ปัจจุบันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ และเราเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธได้เลยในสังคมไทยคือการเข้าถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับนะครับ อย่างเช่นเราได้รับอิทธิพลมาจาก โลกตะวันตกหรือโลกตะวันออกนะครับ ทั้งของเกาหลีของญี่ปุ่นนะครับเห็นไหมครับ ทั้งของไทยเราเรื่องการแต่งกายก็การใส่ชุดสูทเห็นไหมครับ การเล่นเกมออนไลน์จากประเทศเกาหลีจากประเทศญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ การรับประทานอาหารเห็นไหมครับ ก๋วยเตี๋ยว เฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็เป็นอิทธิพลของ ต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ รวมถึง เรื่องเพศด้วยนะครับ พวกเราจึงควรทำความเข้าใจและสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างชาญฉลาดนะครับ และสามารถนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปพัฒนาตัวตนทางเพศนะครับ ตัวตนของตนเองได้อย่างราบรื่นในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็คือการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ นักเรียนทำแล้วนะครับอาจนำไปสู่อันตรายที่เกิดในเรื่องเพศนะครับเดี๋ยวเราไปดูพฤติกรรมที่1กันเลยนะครับ พฤติกรรมที่1นะครับก็คือความไว้วางใจผู้อื่นนะครับความไว้วางใจผู้อื่นและบุคคลใกล้ชิดนะครับจนอาจไม่ได้ระมัดระวังตัวนะครับหรือความรู้เท่าไม่ถึงการจากการถูกสัมผัสของคนใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะส่วนต่างๆของร่างกายเช่นหน้าอกสะโพกต้นขา หรืออวัยวะเพศนะครับอาจทำให้มีโอกาสที่จะถูกชักจูงไป สู่การล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับอันนี้เราก็จะเห็นในข่าวต่างๆนะครับทั้งน้า ข่มขืนหลานอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนมากก็จะเกิดจากคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับหรือคนที่ทางครอบครัวเนี่ยไว้วางใจซะส่วนมากนะครับ ข้อที่2นะครับการไปเที่ยวโดยไม่บอกผู้ปกครองนะครับอันนี้คุณครูพิมพ์ ยอยักษ์ผิดเป็นนอหนูนะครับอันนี้คุณครูขออภัยไปด้วยนะครับนะครับการที่เราจะไปไหนเราต้องบอกผู้ปกครองนะครับถ้าเกิดเราไม่บอกผู้ปกครองนะครับ เราอาจจะมีโอกาสที่เกิดอันตรายในเรื่องเพศได้นะครับหรือบางครั้งเราจะไปประสบอุบัติเหตุขึ้นอันนี้ผู้ปกครองก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับการรับประทานอาหารหรือสิ่งของที่ได้รับจากคนแปลกหน้านะครับก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะ ได้รับอันตรายนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าสิ่งของที่เราได้จากคนแปลกหน้านั้นมันมี เขาได้ใส่อะไรไว้หรือเปล่าใส่สารเสพติดไว้หรือเปล่าหรือใส่ ยาสลบไว้หรือเปล่านี่เราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับและเสพสารเสพติดอันนี้คุณครูก็หาสื่อที่มันเหมาะสมมาไม่ได้นะครับครูก็เลยเอาคลิป ที่เขาเทน้ำโค้กนะฮะ อันนี้ก็สมมุติว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็แล้วกันนะครับ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และสารเสพติดนะครับจะทำให้ ขาดสติขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับอันนำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับหรือรุนแรงกว่านั้นเขาอาจจะลักพาตัวเราไปทำใน อย่างอื่นก็ได้นะครับหรืออาจจะทำให้เราถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้ ข้อที่5นะครับข้อนี้ สำคัญในสังคมพหุวัฒนธรรมเลยนะครับก็คือการไม่ล้อเลียนนะครับการแกล้งรังแกกันและไม่สนับสนุนการกระทำเหล่านี้ที่เป็นการละเมิดสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นนะครับเพราะว่าในสังคมพหุวัฒนธรรมก็คือสังคมในความเท่าเทียมความเป็นมนุษย์เนาะที่ครูได้สอนมาแล้วนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือ ข้อนี้สำคัญของ เรื่องนี้เลยก็คือการเล่นโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line ต่างๆ TikTok ต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ในข่าวเลยก็หลายคนที่รู้เท่าไม่ถึงการถูกหลอกลวง ถูกล่อไปให้ ถึงการกระทำการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ อันนี้ก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่ดีก็จะล่อลวงคนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนวันนี้คุณครูขออนุญาตใช้คำที่ดู น่ากลัวหน่อยนะครับ ก็คือ คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดนะครับ นะครับ สรุปนะครับ ก่อนที่เราจะนำตนเองไปสู่สถานการณ์เสี่ยงนะครับ ทั้งเรื่องอันตรายต่างๆ และความไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับ เราจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันตนเอง เพื่อประเมินว่าสถานการณ์ที่เราจะกระทำนั้นน่ะ มันจะนำพาตัวเองไปสู่สถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่อทั้งชีวิต ต่อทั้งร่างกาย ต่อทั้งทรัพย์สิน แล้วก็ในเรื่องเพศหรือไม่นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 นะครับ เกี่ยวกับ การป้องกันสถานการณ์เสี่ยงในเรื่องเพศนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มประจำชั้นนะครับ อย่าลืมพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนด้วยนะครับ เพื่อ ที่ครูจะได้สะดวกในการให้คะแนนนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับซาวดนตรี สบายๆนะครับ จากคุณครูจิรยุทธ์นะครับ หรือคุณครูโอ๊ตของเรานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง การป้องกันตนเองจากสถานการณ์เสี่ยงที่อาจจะนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ